เหรียญเจ้าสัวแซยิดหลวงปู่แผ้ว ปวโร ครบ 8 รอบ 96 ปี ปี 2562 นะครับ เหรียญรุ่นนี้ได้ขอความเมตตาจากหลวงปู่แผ้ว หลวงปู่แผ้วจึงเมตตาให้จัดสร้างวัตถุมงคลในวาระพิเศษ ครบ 8 รอบ 96 ปีนะครับ เพื่อหารายได้สร้างอาคารอนุสรณ์ 96 ปี และก็ซื้อเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลกำแพงแสน ที่ต้องใช้งบประมาณ 200 ล้านนะครับ มาดูจำนวนการจัดสร้างเหรียญเจ้าสัวแซยิดกัน เหรียญเนื้อทองคำนะครับ สร้างจำนวนการสั่งจอง ใครที่สั่งเหรียญเนื้อทองคำจะได้เหรียญเนื้อทองคำ1เหรียญ เหรียญเงินลงยาหน้ากากทองคำ1เหรียญ และก็เหรียญนวโลหะลงยาหน้ากากเงินอีก1เหรียญ ก็เท่ากับว่าในเหรียญชุดเนื้อทองคำที่ใครสั่งจองจะได้3เหรียญเนื้อทองคำ1เหรียญ เหรียญเงินลงยาหน้ากากทองคำ1เหรียญ เหรียญนวโลหะลงยาหน้ากากเงินอีก1เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญชุดกรรมการสร้างจำนวน 1,999 ชุดนะครับ ใน1ชุดจะประกอบไปด้วยเหรียญเงินลงยาราชาวดี1เหรียญ เหรียญเนื้อนวโลหะลงยา1เหรียญ เหรียญเนื้อฝาบาทลงยา1เหรียญ เหรียญเนื้ออันปาก้าลงยา1เหรียญ และก็เหรียญเนื้อทองแดงลงยา1เหรียญ ในชุดกรรมการที่สร้างจำนวน 1,999 ชุดนี้จะได้ทั้งหมด 5 เหรียญ 5 เนื้อนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อพิเศษมวลสารชนวนสร้างจำนวน 2,599 เหรียญ เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อพิเศษสำริดสร้างจำนวน 2,599 เหรียญ เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อเงินสร้างจำนวน 3,599 เหรียญนะครับ เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญเนื้อนวโลหะสร้างจำนวน 3,599 เหรียญ เหรียญเนื้อเงินกับเหรียญเนื้อนวโลหะสร้างเท่ากันนะครับ เหรียญทองฝาบาทนี้สร้างจำนวน 9,999 เหรียญ แล้วก็เหรียญเนื้อสุดท้ายจะเป็นเหรียญทองแดงสร้างจำนวน 39,999 เหรียญ เหรียญรุ่นนี้พิธีปลุกเสกถ้านับกันจริงๆเหรียญรุ่นนี้ปลุกเสกอยู่4วาระ พิธีพุทธาภิเษกวาระแรกวาระที่1นี้จะปลุกเสกเป็นเหรียญนำฤกษ์ต้นแบบณกุฏร่มเย็นของหลวงปู่แผ้วนะครับ พิธีพุทธาภิเษกวาระที่2ปลุกเสกพิธีไหว้ครูวาระครบ8รอบอายุ96ปี พิธีพุทธาภิเษกวาระที่3ปลุกเสกในวันเสาร์ที่29มิถุนายนปี2562และก็พิธีพุทธาภิเษกวาระที่4วาระสุดท้ายจะปลุกเสกตอนครบไตรมาสในวันพฤหัสบดีที่10ตุลาคมปี 2562 เท่ากับเหรียญเจ้าสัวแซยิดหลวงปู่แผ้วนี้ปลุกเสกอยู่4วาระนะครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ